ใจเข้าถึงธรรม จิตผ่อนคลาย เพื่อการนอนที่มีความสุข การนอนหลับพักผ่อนอย่างมีความสุข เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ และอยากให้เกิดขึ้นกับตนเอง ทุกๆค่ำคืนของการพักผ่อน แต่หลายๆคน เมื่อล้มตัวลงนอน พยายามข่มตาให้หลับ แต่ใจก็มิอาจหลับลงได้ ใจไม่อยู่นิ่ง ใจไม่อยู่กับกายของตน ใจไม่อยู่ที่เตียงนอน ใจไม่อยู่ที่ห้องนี้ ใจไปวิ่งวนอยู่กับเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว เรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้น และใจของเราก็ไปติดอยู่กับเรื่องราวที่สับสนวุ่นวาย ร้อนรน เจ็บปวด จนเกิดเป็นความทุกข์ ในทุกๆขณะจิตของความรู้สึกเหล่านั้น มันจะกัดกินใจของเรา และดึงใจของเรา ให้ดำดิ่งสู่เหวลึกของความเศร้า ความทุกข์ อยู่ตลอดเวลา ท่านทั้งหลาย ขอจงอย่าได้ปล่อยใจ ให้หลงเข้าไปในวังวน และตกลงไปในเหวลึกแห่งความเศร้า และความทุกข์นั้นเลย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งจิต นำใจให้ผ่อนคลาย ให้สบาย เพื่อเข้าถึงดวงใจแห่งธรรม และการนอนหลับที่มีความสุข การนอนหลับที่เต็มไปด้วยความสุขนั้น จิตของเราเป็นตัวกำหนด จิตกำหนดให้เราคิดถึง สิ่งดีงามที่เราได้ทำมาตลอดทั้งวัน จิตกำหนดให้เราคิดถึง ความรักที่เราได้มอบให้แก่ผู้อื่นตลอดทั้งวัน จิตกำหนดให้เราคิดถึง ความรักที่เราได้มอบให้แก่สัตว์ทั้งหลายตลอดทั้งวัน จิตกำหนดให้เราคิดถึงการให้อภัยที่เราได้มอบให้แก่ผู้อื่นตลอดทั้งวัน จิตกำหนดให้เราคิดถึงความสวยงามของผู้คนที่เราได้พบเห็นตลอดทั้งวัน จิตกำหนดให้เราคิดถึงรสชาติของอาหารที่อร่อยลิ้นที่เราได้ลิ้มรสตลอดทั้งวัน จิตกำหนดให้เราคิดถึงกลิ่นหอมที่เข้ามากระทบจมูกของเราตลอดทั้งวัน จิตกำหนดให้เราคิดถึงเสียงหัวเราะที่เราได้ยินมาตลอดทั้งวัน จิตกำหนดให้เราคิดถึงร่างกายของเราที่ยังสามารถดำรงอยู่บนโลกใบนี้ตลอดทั้งวัน จิตกำหนดให้เราคิดถึงลมหายใจเข้าออก ณ ขณะที่เรากำลังนอนทอดกายอยู่นี้ จิตกำหนดให้เราคิดถึงความสงบเย็นของใจ ณ ขณะที่เรากำลังนอนทอดกายอยู่ขณะนี้ จิตกำหนดให้เราคิดถึงรอยยิ้มของหัวใจ ณ ขณะที่เรากำลังนอนทอดกายอยู่ขณะนี้ จิตกำหนดให้เราคิดถึงความเมตตาที่เรามอบให้กับใจของเรา ณ ขณะที่เรากำลังนอนทอดกายอยู่ขณะนี้ ขอให้จิตของเราจงอยู่ที่กายของเรา และหลับพักผ่อนด้วยความรัก ความเมตตา ในค่ำคืนแห่งความสุขนี้ แสนดีงาม